สวัสดีค่ะพบกับช่อง ครีมมี่ลี่ Channel นะคะวันนี้นะคะเราจะมากิน อันนี้นะคะนี่
ไหนให้ท่านผู้ชมดูดิ
นี่ค่ะ
นี่คืออะไรคิมี่
รีวิวกิน สเต็กค่ะ
สเต็กของหนู
แล้วมีน้ำเปล่าด้วยนะคะ
น้ำเปล่าอันนี้ของพ่อ
โหน่ากินเลยนะคะ
อืม
ค่ะก่อนแรกนะคะ
อันนี้คืออะไรนี่
อันนี้คือกะ มันมีพริกแล้วก็หมู
ลาบไก่
ลาบไก่
อันนี้คือแกงส้ม
แกงส้มจะเปรี้ยวนะคะ
อืม แกงส้ม โอเคเอาข้าวเหนียวมาให้นี่หน่อย
ก่อนแรกนะคะเราจะใช้อันนี้นะคะคือส้อมนะคะแล้วก็จะมีอันนี้ เราจะใส่น้ำจิ้มก่อนนะ
ของพ่อนี่คือ พ่อจะชอบกินข้าวเหนียว
<laughs>
ต้องกินไม่กิน
พ่อแกะให้หน่อย ค่ะจะมาเตรียมพร้อมกินนะคะ มีมะเขือเทศด้วยค่ะ
อืม ไปกันอืมพอแล้วอ่ะ
ใส่ลงไปนะคะทำเป็นหน้ายิ้มนะ อุ้ยได้อย่างนี้
ทิชชู่
ดื้อนี่ในหน้ายิ้ม หน้ายิ้มของหนูค่ะ
อืมอีกไหม
อุ้ย
เอ้าหล่นด้วย
<laughs>
กลัวท่านผู้ชมไม่เห็น โอเคเริ่มได้เริ่มได้ยัง
เริ่มแล้วค่ะ
พ่อขอกินเฟรนช์ฟรายก่อน ต้องจิ้ม
หนูก็จะกินเฟรนช์ฟราย เดี๋ยวใช้อันนี้เหมือนพ่อ
อืม
อันนี้น้ำจิ้มหมูนะคะเนี่ย
อืม
เผ็ดเผ็ด
อืม
ไม่เข้ากันเลย
กินลาบไก่
หนูจะกินอันหมูค่ะ
อืม อืมอร่อยมาก
กินหมู
อืม
ต้องปาดหมูก่อนนะ เอาส้อมจิ้มไว้ค่ะก็ปาด นี่ไงได้แล้วค่ะ เย้ได้แล้วหมู หมู จ้าหมูได้แล้วนี่นักกินมาก เขาจะมา เฮ้ยมันจิ้มไม่ได้ต้องเปิดนะคะ นี่ค่ะ
อืม อร่อยมากเลย
กินผมเข้าไป
พ่อกินไงพ่อกินไม่เป็นอยู่
อือ
ฉีกกินได้ไหม อืมฉีกอย่างนี้เลย อืม อืม
เฟรนช์ฟราย
อร่อยมาก
ซื้อมาจากที่ไหนคะ
ซื้อมาจากร้านสเต๊กค่ะ
ระหว่างไปรอพ่อวอตัดผมใช่ไหมคะ
ค่ะ พ่อจากผมหล่อมากเลยค่ะ
ไหนดูสิหล่อไหมคะ
หล่อค่ะ
อืมหล่อมากเลย
น้ำลายสวยมากเลยค่ะหนูจะเอาวันนากับเอ๊ะค่ะ อืมรูปมาหนู
อืม
เปิดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่หนูเปิดไม่ได้
อืม โอเค
แม่
เดี๋ยวนะคะ
มันเห็นซึ่งหน้าพ่อนะ
<laughs>
เอาไม่ออกเลยค่ะแม่ โอเค อืม
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
ทำงี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยทำไม่เป็นด้วย อ๋อ ของพ่อไม่มีซ่อมนะ
ต้องมันเปื้อนค่ะ
ซ้ำมันเปื้อน
จิ้ม ครับ อืม เข้าไป
อืมอืม
อืม
เคี้ยวยากมากเลยค่ะ อาเต้ของพ่อพ่อเคี้ยวยากไหมอ่ะ
ไม่
อืมเคี้ยวยากอ่ะ
ก้อนหนูเล็ก ของพ่อใหญ่
อะไรใหญ่อ่ะ
ก้อนใหญ่ไง
พ่อกินน้ำไหม
น้องไม่หิว
นี่
ยังไม่หิวเลย อืม เอาอันนี้ให้แม่
ขอบคุณนะคะ
คันเท่ากับผู้ชมค่ะย่า พ่อทำให้หนูหน่อยดิ
อืมอ่ะ
<laughs>
อ่ะ
ต้อง
เจ๊
นี่ค่ะนะคะทุกคน
อืม
พ่อเอาไหม
เอาเลยให้ลูกกินก่อนเลย
แบ่งกันค่ะ
อืม แล้วร้อยมันจะหก
อ่ะ
อืม อร่อยอร่อย
เป็นไฟรายอร่อยค่ะ พ่อลองกินเป็นไฟรายดิ
อืม พ่อกิน หมูก่อน โดนเนื้อ
พ่ออ่ะ
ไม่ได้
พ่อบอก
จะปิ้ง
กินอันนี้ได้ไหมอ่ะ พ่อชอบไหม
โอ้โหแน่นท้องจะเลยแล้ว
เนี่ยพ่อว่าชอบกินอันนี้ไหม
ไม่
มันก็ไม่ชอบเหมือนกันมันชอบกินอันนี้อยู่นะ
ไม่เหรอ อืม
พ่อก็ชอบพ่อกินได้ทุกคนดูดิ
ผัก
ผักเยอะๆจ้า
อืม
หนูจะชิมผักด้วยนะหนูไม่มีช้อน
ว่า
ผักยั่วๆจ้า
เจียวชอบพริกมากเลย
สลัดนะคะเนี่ย
อืม
แล้วก็กินหมูตามด้วยหมู
เดี๋ยวนะ
หมูค่ะ โซยากมากเลยนะคะ หนูจะกินอันนี้
กินข้าวเสร็จแล้วก็รอประมาณสามสิบนาทีค่อยอาบน้ำได้นะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรากินข้าวอิ่มเราไปอาบน้ำอาหารมันจะไม่ค่อยย่อย ร่างกายเรามันโดนความเย็นนะครับ
พัดลมด้วยนะ
อืม
หนูจะตื่นตีสี่
พรุ่งนี้
ตื่น
ทำบุญที่บริษัทพ่อพรุ่งนี้นะ
ฮะ
ที่คูปต้า
เหรอ
ทำบุญ
เหรอ
พ่อใช่พ่อก็เลยต้องไปแต่เช้า
หนูอยากไปด้วยอ่ะ
อืม
หนูไปโรงเรียนค่ะ
ลองลอง ต้องเตรียมตัวเรียนหนังสือให้เก่งๆใช่ไหม อืม เผื่ออนาคตว่าข้างหน้า
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ เป็นไฟรั่วค่ะก็จะอิ่มแล้วค่ะ อันนี้นะคะคือรูปสัวของหนู จานหนู
ซื้อมาจากที่ไหนคะอาจารย์
ผมจาก โลตัสค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หรือยังรู้สึกว่าจะอิ่มแล้ว
อ่ะวันนี้อ่ะ
โอเค
แล้วเพิ่งขาดหนูยังไม่อิ่มเลย
อ่ะฝากไว้ก่อนนะมันจะได้สต็อกพ่อจะตัด
เอาไว้ก่อนแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้แล้ว
เอาแบบพรุ่งนี้
สำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิมี่ด้วยนะบ๊ายบาย
กดกระดิ่งกดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งช่องน้องคิมี่ด้วยนะคะคนจะได้
ที่ ช่องอะไรนะ
ช่องครีมมี่ลี่ Channel
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวเรามาติดตามนะคะว่าน้องคิมจะมากินอะไร
ค่ะ วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนไปไปนอนและไปอาบน้ำนะคะอิ่มมากเลยนะคะบ๊ายบาย